ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นแดนทวีปเอเชีย ลอยมา
วนว่ายตามท่อน้ำเสีย
ร่างกายอ่อนเพลียยังดีกว่าเลียขากิน
ร่างกายอ่อนเพลีย กว่าจะถึงทะเล
Okay.
ไม่เคยใฝ่ฝันเป็นโตเป็นใหญ่โอ้โทษทีผสมกัน ผมผสมกับเพลง
ทำอะไรก็น่ารักก็หมดแล้วเนอะ อะไรนะคำที่คุณพิมพ์หาผมไหม อะไรนะ
หน้าล็อกเกินปุยมุ้ย คือ ตอนที่เขาแชร์เงินจ่ายฮะแล้วคุณนุ๊กธนดลไม่เอาเงินคนเดียว เนี่ย
ผมเสียครับ
ประมาณ100 บาทบอกว่าไม่เป็นไรน้องพี่เลี้ยงเอง
ผมพิมพ์บอกน้องๆมันประมาณ 1,000 เนาะ
ใช่ครับ
ที่ไปดูพี่ปูวงศรีผมก็งั้นไม่เป็นไรพี่ไม่เอาก็ได้แต่ทีนี้พิมพ์ไปไอออฟก็พิมพ์ขอบคุณครับพี่อุ้ยหนาฮักแห้งทุกคนก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์ผมก็เลยพิมพ์กลับไปอีกไม่เอาแค่ปลายคนเดียวเอาพวกมึงทุกคน เขาพิมพ์ต่อมาตอนผมบอกเนาะคุณก็ได้พิมพ์ต่อมาว่า
หน้าล็อกเกินปุยมุ้ยอ่ะ ทุกคนเขาก็ชมนุกธนดลน่ารักเพราะว่าเขาเลี้ยงเพื่อนไง
ผมก็เลยงงไม่มีคนชมผมน่ารักมีคุณคนเดียว
ไอ้ออฟก็ชม
ไอ้ออฟไม่ได้ชม
ไอ้ออฟชมบอกว่าน่ารักจัง
บอกออฟมันบอกว่าจังไร
มันบอกว่าจังไรรอบสุดท้ายที่บอกว่าให้ผมให้มันจ่ายไง
ก็นั่นมันบอกว่าจังไรแล้วทีนี้ผม
โอเค